ตอนนี้เราก็นั่งรถไฟเพื่อที่จะไป ดูทีวีทาวเวอร์ที่นาโกย่ากัน วิธีไปก็ง่ายมากๆค่ะ แค่ขึ้นรถไฟแล้วก็ไปลง สถานีซาคาเอะ ก่อนอื่นก็ไปกินข้าวกันเลย ไปกัน ค่ะ และเจ้านี่ก็เรียกว่า Oasis ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของย่านซาคาเอะเลยก็ว่าได้ค่ะ ตรงเนี้ย จะเห็นสามารถเห็นทีวีทาวเวอร์ได้สวยมากๆเลย ตรงนี้ก็เราอยู่ด้านล่างอยู่นะคะ อืม ด้านล่างก็สวยไม่แพ้กันเลย มีร้านค้า มีช็อป มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้คือวิวจากด้านล่างนะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้ว แต่ว่าคนเยอะมาก แบบเยอะจริงๆ ตรงพื้นก็จะแบบ มีไฟเปลี่ยนสี และด้านหลังนะคะก็คือ Nagoya ที วี Tower นั่นเอง อยู่ในเมืองนาโกย่าเลยค่ะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่ยอดฮิตกันมากๆเลย นักท่องเที่ยวคือแบบเยอะมาก และที่สำคัญนะคะ ยังเป็นหอส่งสัญญาณโทรทัศน์แห่งแรกในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะคะที่นาโกย่า สวยมาก วิวตอนกลางคืนคือสวยมากจริง คนเยอะมากด้วย แวะมาได้นะคะ อยู่กลางเมืองเลย คนเดียว ลำพัง
A few moments later.
และในที่สุดเราก็ได้กลับบ้านสักทีนะคะ ซึ่ง กับรถไฟเที่ยวเกือบสุดท้ายค่ะ คนน้อยมาก แล้วพรุ่งนี้ฉันก็ไปทำงาน บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยนะ